แล้วก็แน่นอนในเรื่องของ Finance นะครับ เพราะว่าตอนนี้นี่คืออ่าวันก่อนที่เซ็ตลงเยอะๆ Finance ก็โดนทิ้งค่อนข้างแรง แต่เมื่อวานก็เวลาเซ็ตบวก Finance ก็กลับมาทั้งกลุ่มเหมือนกัน แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็เรียกว่าบวกทุกตัว แล้วหลายตัว โดยเฉพาะติดล้อ ซึ่งเราก็พูดเสมอว่าติดล้อมันเป็น laggard เมื่อวานก็บวกขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่แน่นอนวันนี้ก็คุณการเนี่ยก็อยู่กับเราแล้ว เพื่อจะมาอัปเดตกันว่า Finance เนี่ย ขึ้นมาอย่างเงี้ย หรือว่ามาตรการที่รัฐออกมาเนี่ย ภาพรวมเนี่ยจะเป็นยังไง แล้วผลกระทบกับ Finance เป็นยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับการ
สวัสดีค่ะพี่มนต์สวัสดีค่ะไบรท์
อ่ะมาอัปเดตกันว่า Finance หลังจากที่มาตรการออกมาเนี่ยมันมีผลกระทบ เข้าใจว่าเป็น neutral view แหละ แต่อาจจะแบบให้การอธิบายเหตุผลนิดนึงว่าทำไมเราถึงมองว่ามันไม่ได้มีผลเท่าไหร่กับทั้งกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ประเด็นแรกนะคะพี่มนต์การคิดว่ามาตรการที่ออกมาค่ะ เป็นมาตรการที่รัฐบาลคุยมาตลอดอยู่แล้วนะคะสองสามเดือนที่ผ่านมานะคะ
อืม
ถ้าให้ summarize เร็วๆนะคะ สามประเด็นนะคะ ประเด็นแรกคือการดีใจที่ไม่มีเรื่องลดดอกเบี้ยของ credit card นะคะ
อืม
ก่อนหน้านี้ก็มีบางหนังสือพิมพ์ไปลงนะคะ บอกว่าทางรัฐบาลอยากจะลดดอกเบี้ยนะคะของ credit card นะคะ ซึ่งเราไม่เห็นเรื่องนี้เลยนะคะ การก็เลยถือว่าเป็น
อืม
positive สำหรับ เค ที ซี กับ อี ออน นะคะ ที่รัฐบาลไม่มายุ่งเรื่องดอกเบี้ยนะคะ
อืมครับ
ประเด็นที่สองอะค่ะ ถ้าไปอ่านในรายละเอียดอะรัฐบาลให้แบงก์รัฐมาช่วย คนต่างจังหวัดค่อนข้างเยอะนะคะ เหมือนมารวมหนี้ที่เดียวกันไม่ว่าจะเป็น
อืม
Bank of Agriculture ออมสิน อันนี้ก็คือให้แบงก์รัฐมาช่วยไม่ได้เกี่ยวกับบริษัทที่ list อยู่ใช่ไหมคะการก็มองว่าเออดี
อืม
มีเงินเหลือในกระเป๋าหน่อยจะได้มาจ่ายรถมอเตอร์ไซค์ที่ตึงไว้นะคะ กับ operator การก็เลยมองเป็นบวก
อืม
ประเด็นสุดท้ายหนังสือพิมพ์เป็นลงซะแบบ
อืม
ตกใจนะคะ คลินิกแก้หนี้นะคะ คลินิกแก้หนี้
อืม
จริงๆ คนที่ตาม Finance มาตลอดจะรู้ว่าทุกรัฐบาลเอาคลินิกแก้หนี้มาใช้ตลอดเลยนะคะแล้วก็บริษัทที่เรา cover เหมือน อี ออน ก็ก็ทำคลินิกแก้หนี้มาตลอดนะคะ รายละเอียด
อืม
เดียวที่รัฐบาลให้ก็คืออยากให้ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบ ปีนะคะ
อืมครับ
ขอ เอฟ วาย ไอ นิดนึงพี่มนต์ในอดีตอะค่ะ คลินิกแก้หนี้ไม่ค่อย work เพราะว่ามันมีกฎระเบียบมากมายเลยอะค่ะพี่มนต์กว่าเราจะเข้าคลินิกแก้หนี้ได้แล้วเข้า
อืม
ในที่สุดเราไม่อยากเข้าอะ เพราะถ้าเข้าแล้ว
อ๋อ
ไม่มีวงเงินเหลือไปกู้ที่อื่นไม่ได้ คือ ดอกมันอาจจะดูเออลดลงเยอะนะ แต่ว่าการลึกๆแล้วไม่เชื่อว่าจะให้ทุกคนได้นะคะ มันไม่ได้ดอก credit card มันอยู่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ จะลดลงมาเหลือ สามจุดห้า ให้ทุกคนมันก็ก็ไม่ใช่นะคะ
อืม
เลยส่วนตัวแล้วรอรายละเอียดนิดนึง แต่ว่าการว่าถ้าเป็นรายละเอียดเหมือนเดิมๆ ปีก่อนๆ คนเข้าน้อย
อืม
แล้วก็
อ๋อโอเค
ก่อนที่จะเข้าอ่ะ บริษัทเขา ตั้งสำรอง provision write off ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็เลยไม่ได้กระทบในเชิงของ bottom line อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเคอันนี้ ความอย่างมันก็จะมีข่าวที่บอกว่าเหมือนกับไปอุ้มคนที่ หนี้เสียเนี่ยให้ลดดอกมาเหลือสามถึงห้าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยแต่ว่าคนที่เขาจ่ายดอกปกติเนี่ยมันต้องจ่ายค่อนข้างเยอะมันไม่มีอะไรมาชดเชยคนที่เป็นเด็กดีอย่างเงี้ยมันมันไม่ดูไม่แฟร์อะไรเงี้ยอันนี้การมองว่าไงบ้าง
เห็นด้วยเลยค่ะ เดี๋ยวจะเป็น moral hazard นะคะ อย่างนี้เหมือนกับถ้าการจ่ายไม่เต็มจริงๆ
อ่า
ไม่อยากจ่ายก็จ่ายเต็มก็ได้นะคะ คือเหมือนกับการก็ใช้
อืม
credit card หลาย ๆ เดือนก็พยายามจ่ายเต็มใช่ไหมคะ
อืม
คือถ้าไม่อยากจะจ่ายดอกก็จ่ายเต็มนะคะ ถ้าคนที่จ่าย สิบหกเปอร์เซ็นต์จะไปทำให้เขานิสัยแบบ เฮ้ย ฉันก็ขอ สามจุดห้า มันไม่ได้ มันต้องมีข้อแม้ ไม่งั้นทุกคนก็เข้า
อืม
สามจุดห้า หมดนะคะ
อ๋อก็เลยการเลยมองว่ามันไม่ได้ง่ายที่ว่าแหมจะแบบทุกคนจะได้เข้าไปสู่สามจุดห้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมโอเค อ่าแล้วงี้แนวโน้ม Finance ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ตัวที่เราชอบมากที่สุดนะคะ ก็จะมี เอ็ม ทีซี
อืม
กับติดล้อใช่ไหมคะ
อือฮึ
เอ็ม ที ซี ก็ไปถึงเป้าเราแล้วนะ สี่สิบหก บาทใช่ไหมคะแล้วก็ย่อลงมาวันนั้น
<chuckles> ใช่
หลายๆคนก็ถามกันอ่ะเป้าต่อไปยังไงนะคะ เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อยากจะ เอฟ วาย ไอ นิดนึงรอบที่แล้วที่เราเล่นน่ะ เราเล่นเพราะว่า bond yield จะลง เรา bet นะ เรา bet bond yield ลง
อืม
ปรากฏว่าเรา bet ถูก นะคะ ก็คือลงมาที่คุณก้องพูดประมาณ
อืม
สามจุดเก้า แต่ลงมาเร็วกว่าที่หลายๆคนคิดมากนะคะ วันนี้ถ้าเราถือ เอ็ม ที ซี อยู่เนี่ย เราตาม Fundamental แล้วนะคะพี่มน Preview Review เราซื้องบละ
ครับ
เราซื้อ Earning Growth ปีหน้าละ สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป้าถัดไปใน Scenario Analysis นี้นะคะ
อืม
ก็คือถ้า เอ็ม ที ซี deliver ได้นะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นประมาณ ห้าสิบสอง บาทนะคะ
อืม
แต่ว่าวันนี้เนี่ย เอฟ วาย ไอ นิดนึงเราไม่ได้ซื้อถูกแล้วนะ เราซื้อ Fundamental ค่ะพี่มน
อืมโอเคแต่ถ้าเป็นห้าสิบสองนี่ P มันจะสูง
ใช่
ใช่ไหม
ใช่เลยค่ะ ยี่สิบเท่าเลยค่ะพี่
อืม อืมยี่สิบเท่าโอเคได้ครับ
ส่วนสวัสด์นะคะ จริงๆเนี่ย สวัสด์เป็นหุ้นที่ถูกที่สุดในกลุ่ม in ter- in terms of พี อี ถึงว่าเมื่อวานเด้งแรง
อืมอืม
นะคะ ถูกมาก เทรด สิบเอ็ด เท่านะคะ แต่ถ้าเราจะเล่นสวัสด์เนี่ย
อืม
เราต้อง คิดสองอย่างว่าเขาไม่ได้มีจำนำรถหรือมอเตอร์ไซค์เยอะนะ เขามีมอเตอร์ไซค์มือหนึ่ง
อืม
แล้วก็เขามีจำนำที่เป็นสินเชื่อที่เป็น land นะคะ ที่เป็นเคหะ
อ๋อ
นะคะ
อะฮะ
ก็คือสองอันนี้เลยเราอย่าไปให้ พี อี แบบ สิบห้า ยี่สิบ เท่าอย่างนี้เราให้ไม่ได้นะคะ เราให้ประมาณ
อืม
อ่า max ก็ สิบสอง สิบสาม เท่านะคะ ก็ target price เราประมาณ สี่สิบห้า บาท
อืมก็ยังชอบตัวนี้น้อยสุดอยู่เหมือนเดิม
ใช่ แต่ว่าเวลาตลาดมันเด้งอย่างนี้แล้วมาเล่น laggard เนี่ย ก็ตัวนี้ก็มาได้ค่ะ
อืม
แค่ว่าอย่าไปซื้อ
อืม
อย่าไปถือผ่านงบเลย แบบระวังงบคิวครึ่งปีแรกของปีหน้านิดนึงอะค่ะ
อ๋อโอเค
ค่ะ ติดล้อเป็น laggard ที่น่าเล่นที่สุด Fundamental ดีที่สุดนะคะเลยเมื่อวานนี้ไม่แปลกใจที่ขึ้นมา
อืม อืม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าฟังคุณนบนะคะ
ครับ
ก็มีโอกาสที่จะไม่หลุดเซ็ตห้าสิบละนะคะแล้วก็
อืม
เอ็น พี แอล ก็สวย Asset Quality ก็ดี ประกันก็ดีนะคะมีมีรายได้จากประกันด้วย
อืม
Target Price ที่การให้ ยี่สิบห้า บาทไม่แพงเลยค่ะพี่มน เป็น พี อีที่
อืม
สิบ ไม่ถึง สิบหก เท่าด้วย เลยตัวนี้ถือและสบายใจ แต่ว่าจะเห็นว่ามันกลายเป็นเล่นเป็นรอบนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวท้ายๆในกลุ่มที่เล่นนะคะ
อืม อ่า อืมอันนี้มันมีเหตุผลไหมอะทำไมจริงๆมันดูทุกอย่างค่อนข้างดีแต่ทำไมดูเหมือนคนจะยังไม่ค่อยชอบมันหรือยังไง
การคิดว่ามี สองสาม ประเด็นนะคะ แล้วก็หนึ่งในประเด็นนั้นก็อาจจะเป็นว่าเขาเป็นบริษัทที่เป็นต่างด้าวด้วยนะคะ
ครับ
ก็เพราะว่า shareholding structure ของเขาแสดงว่าอาจจะเทคนิคนิดนึงนะคะ คือ ดีอี
อืม
เขาอ่ะมันเกิน เจ็ด เท่าไม่ได้นะคะ ก็แสดงว่าอันนี้
อ๋อ
ทำให้ทุกๆปีอ่ะเขาจะต้องจ่าย dividend เป็นหุ้นปันผลนะคะ
อืมโอเคแต่ว่าราคามันก็ขึ้นมาพอสมควรแล้วเหมือนกันนะอันนี้ upside มันอาจจะดูไม่เยอะมันจะมีเป้าต่อไปเหมือน
ค่ะ
MTC ไหม
ได้ค่ะ ถ้า ถ้า ถ้าแบบวันนี้เนี่ยมั่นใจโชคดีเจอวันนี้ไม่ได้เจอสองวันที่แล้วนะคะ เจอวันนี้
<chuckles>
bond yield สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ
อืม
ก็ถ้า bond yield มันอยู่ประมาณเนี้ยไม่เกิน สี่จุดสอง แล้วอ่ะ การคิดว่าพี
อืม
อี ของกลุ่มนี้เป็นรายตัวนะคะ คงไม่ได้กลับไป สิบสี่สิบห้า เท่าแล้วแหละนะคะ
อ่า
แต่ว่าเราสามารถที่จะให้พรีเมียมได้ ก็สามารถที่จะเอา
อืม
อี พี เอส ของปีหน้านะคะ คูณด้วย สิบเจ็ด เท่า สิบแปด เท่าก็ได้อะค่ะ พี่มนก็จะกลับไปประมาณ
อืม
ยี่สิบเจ็ด บาท ถ้าการไม่ผิด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดได้ค่ะ
อืม อืมโอเคอ่ะคำถามสุดท้ายแน่นอนเหมือนเดิมตอนนี้ชอบตัวไหนที่สุดถ้าแรงค์มาหนึ่งสองสาม
เอ่อ ตอนนี้ยากเนาะ รอบที่แล้วซื้อของถูกนะคะ วันนี้
ใช่นั่นแหละประเด็น <chuckles>
ใช่ วันนี้เราซื้อ เหมือน เหมือนการจะบอกตลอดว่าซื้อของถูกเราสบายใจเนาะ เวลาซื้อของแพงเนี่ยเราต้องติดตามนิดนึง
อืม
ถ้าขอแบ่งนะคะ เป็นจำนำกับเป็น clean loan นะคะ ถ้าเป็นจำนำอ่ะ
ครับ
ติดล้อกับ MTC การยังให้แล้วแต่ชอบเลยนะ การ สี่สิบสี่ บาท MTC การชอบ MTC มากกว่านะคะแต่ติดก็คือซื้อพี่เสียดายน้อง
โอเค
ใช่ไหมมันมีการก็ก็ก็ติดล้อก็ได้แล้วแต่ชอบเลยค่ะ การคิดว่าสองตัวนี้สูสีมากอะค่ะพี่
อืม อืมอืมโอเคอ่ะก็ยังเป็น MTC ยังติดโผอยู่ถึงแม้ราคามันขึ้นมาขนาดนี้แต่ว่าการก็มีอย่างที่เมื่อสักครู่ให้เห็นว่าก็มีว่า upside ต่อไปก็จะไปถึงห้าสิบเกินห้าสิบบาทน่าจะเป็นไปได้อยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่า
โอเคได้
ครับพี่การ
bond yield สามจุดเก้า
แล้วฝั่ง Clean Loan นะครับ
แล้วค่ะ Bright
อืม
ครับแล้วฝั่ง Clean Loan พี่การชอบตัวไหนมากกว่ากันครับ
การชอบอีออนนะ การชอบอีออนที่ต่ำกว่า
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่เดี๋ยว เอฟ วาย ไอ นิดนึง อาทิตย์หน้าอีออนจะเริ่ม preview แล้วนะคะ งบเขาปิด
อ่า
อ่า November อะค่ะ พฤศจิกาที่ผ่านมาจะเริ่ม
อืม
preview ก็คงไม่ได้หวังอะไรมากจาก preview นะคะ เพราะว่าบริษัทก็เป็นบริษัทญี่ปุ่นที่
อืม
conservative งบเขาออกมกราทั้ง อีออน ทั้ง เค ที ซี มีเรื่อง minimum payment อันนี้ขอขอนิดนึง minimum payment ของ credit card ขึ้นขึ้นจาก ห้า ไป แปด คนกำลังกลัวว่าเฮ้ยมันจะกระทบ
อืม
earning ไหม ทุกคนจะไหวไหม เดี๋ยวเราไปติดตามแล้วเราพยายามไปซื้อ อีออน เค ที ซี ช่วงที่คนกลัวกันค่ะ
อ๋อโอเคอ่ะได้โอเคครับขอบคุณนะครับการที่อัปเดตกันวันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ